สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอ่าหมึกดุ๊กดิ๊กนะคะน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะท่านผู้ชมนะคะพิกัดนะคะพิกัดร้านนะคะอ่าจะเป็นงานลอยกระทงนะคะของจังหวัด
ขอบคุณมากค่ะ
สระบุรีนะคะท่านผู้ชมนะคะค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านเลยค่ะนี่นะคะจะเป็นเซตแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะเป็นหมึกสายนะคะนี่นะคะน้ำจิ้มรสเด็ดนะท่านผู้ชมนะคะสวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ
ใหญ่ใช่ไหมเจ๊ ใหญ่ไหม สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่เปิดร้านกี่โมงเอ่ย
ห้าโมงเย็นค่ะ
ห้าโมงเย็นถึงประมาณกี่โมงพี่หมด
อ่าจนจบงานค่ะเลิกงานเลยมีไม่อั้น
ใช่อ๋อสามสี่ทุ่มมีไม่อั้นเลยนะคะเติมได้ตลอดอ๋อโอเคค่ะ
ใช่ค่ะเติมได้ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าไม่ได้ขายงานนี่ขายที่ไหนพี่
ส่วนใหญ่จะออกจากงานค่ะ
อ๋อออกแต่งานเหรอพี่พี่เป็นคนที่นี่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นอ่าไม่ใช่คนที่นี่ค่ะแต่ว่าพักอาศัยอยู่ที่แก่งคอยเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคค่ะอย่างนี้ต้องเอ่อ
ถ้าคนสระบุรีแก่งคอยนี้จะรู้จักหมึกดุ๊กดิ๊กค่ะ
อ๋อโอเคค่ะมีเพจมีอะไรไหมพี่
ค่ะ ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีเพจไม่มีอะไรนะคะแต่ต้องติดตามพี่ที่ไหนดี
ตามงานเนาะ
<laughs> ต้องไปตามงานนะคะท่านผู้ชมนะคะต้องไปตามงานเท่านั้นนะคะตามตลาดพี่เขาไม่ได้ขายนะคะ
ค่ะตลาดนัดก็จะมีบ้างที่ไปลงคลองถม
อืมโอเคค่ะ
เบอร์โทรตามเนี่ยเลิกใช้แล้ว
อ๋อเบอร์โทรนี่ไม่ได้ใช้แล้วเนาะอืมโอเคค่ะนะคะเป็นหมึกดุ๊กดิ๊กนะคะลวกน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะรสเด็ดนะคะท่านผู้ชมนะคะน้ำจิ้มนะคะสามรสนะคะท่านผู้ชมเปรี้ยวหวานนะคะ
ค่ะ มะนาวแท้ๆค่ะ
มะนาวแท้นะจ๊ะต้องมาตำนะจ๊ะ
คั้นเอง ค่ะ
เซตนั้นเท่าไหร่นะพี่
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทมีราคาเดียวเนาะ
มีหกสิบกับหนึ่งร้อยค่ะชุดเล็กหกสิบชุดใหญ่หนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะอืมโอเคค่ะมีสองอย่างนะคะหมึกดุ๊กดิ๊กนะคะท่านผู้ชมนี่นะ
น้ำจิ้มมะนาวแท้จ้าชุดเล็กหกสิบชุดใหญ่หนึ่งร้อยจ้า
หมึกเด้งมากกรอบมากนะคะท่านผู้ชมนะคะ
หมึกระนองค่ะ
มาจากระนองเหรอพี่
ใช่ค่ะสั่งจากระนองโดยตรง
โอ้ถึงว่ามันเหมือนแบบมันไม่เหมือนที่นี่เนาะที่นี่มันไม่ได้เด้งขนาดนี้ไงพี่
ค่ะ
โอเคค่ะน่าทานมากนะคะ
เอาชุดเล็กนะคะอันนี้ชุดเล็กนะคะ
เป็นชุดเล็กนะคะท่านผู้ชมเราจะไปไหนงานไหนต่อพี่
อ่ามีแผนว่าจะไปงานช้างสุรินทร์ค่ะ
โอ้โหวิ่งไกลมากนะคะไปงานช้างสุรินทร์นะคะใครอยู่สุรินทร์ก็อย่าลืมอุดหนุนพี่เขาด้วยนะคะ
ค่ะ ร้อยหนึ่งนะคะเพิ่มเป็นร้อย อ่ะครบหนึ่งร้อยสิบนะ เอาหมดไหมจ๊ะ
นะคะได้เยอะนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ก็จะมีเอ่อ
หมึก
งานวัดบ่อน้ำเค็มอีกค่ะ ที่จะไปวัดบ่อน้ำเค็มค่ะ
ที่ไหนพี่
จ้ะนี่ผสม
ที่ไหนอะพี่จังหวัดอะไรนะ
จังหวัดสระบุรีเราเนี่ยค่ะ ช่วงปีใหม่
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
หมึกเด้งมากนะท่านผู้ชม ไม่ผิดหวังนะคะนะคะต้องอุดหนุนพี่เขานะ ช่วงนี้ก็จะมีงานเรื่อยๆแล้วเนาะพี่เนาะค่ะช่วงผ่อนคลายแล้วค่ะนะคะโควิดนะคะ
ค่ะมีเรื่อยๆ
ตามงานเขาก็จะมีมาตรการเคร่งครัดของเขานะคะท่านผู้ชมนะคะ สั่งได้เลยนะคะหมึกเด้งๆเลยจ้า
ค่ะ โอเคค่ะ
เรียกลูกค้าช่วยแล้วหนึ่งนะคะ นะคะ งานจะเหลืออ่าอีกวันหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ
แล้วก็จะมีอีกสาขาหนึ่งค่ะพรุ่งนี้ที่วัดแก่งคอย
วัดแก่งคอยนะคะพี่อ๋อโอเค
อีกสาขาหนึ่ง
ใครไปขายพี่
ก็ พี่ไปขายแล้วเดี๋ยวให้พี่สาวอยู่ที่นี่
อ๋อ โอเคค่ะหนูนึกว่าถอดจิตแยกร่าง <laughs> ไม่ได้นะคะไม่ได้ค่ะเลือกเลยค่ะ นี่นะคะ นะคะบรรยากาศหน้าร้านนะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่ทางเข้าอ่ะอยู่ทางเข้านะเลยนะคะ เด้งมากนะจ๊ะแม่
แย่มันก็ไม่อร่อย
นี่นะคะน้ำจิ้มข้นมากจ้า สายแซ่บนะคะห้ามพลาดเลยนะจ๊ะร้านนี้นะจ๊ะ
ก็จะมีสูตรเยอะ
หมึกกรอบเด้งเนาะพี่ หมึกคือแบบ หมึกคือเด้งมาก
แต่ไปแล้วหกสิบทอนสี่ ค่ะ ร้อยหนึ่งนะคะ
มีมีถุงเล็กแยกน้ำจิ้มให้ไหมมีค่ะงั้นแยกน้ำจิ้ม
มีค่ะมีค่ะ ได้ค่ะ
เด้งไม่ไหวนะจ๊ะแม่
ให้ให้ให้น้องตากล้องไปชิมสักชุดนึง
โอ้ไม่เป็นไรพี่ขายเลย
หกสิบบาทใหญ่ร้อยนึงจ้ะ
นี่นะคะ
ก็จะได้รู้ว่ารสชาติ
<laughs>
จริง
สามตัว
แซ่บแน่นอนจ้ะ
ชุดใหญ่ล่ะ ชุดใหญ่มีกี่ตัวคะ
ใหญ่ก็เยอะอยู่นะคะ
อยากทราบจำนวนค่ะ อยู่ประมาณห้าถึงหกตัวค่ะ ประมาณห้าถึงหกตัวค่ะลูกค้า
ช่างเป็นขีดพี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าตัวใหญ่เนี่ยจะกรอบหน่อยนะคะ
นี่นะคะกรอบเด้งนะคะ
ตั้งมันขีด
ขายดีมากนะคะ
ค่ะ หกสิบค่ะ ค่ะสองขีดร้อย จ้า ได้ค่ะ
วันนี้เอามากิโลพี่
วันนี้มาห้าสิบโลค่ะ
ห้าสิบโลเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าวันลอยน่าจะเยอะกว่านี้นะจ๊ะ
ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะน้ำจิ้มทางร้านนะคะท่านผู้ชม ข้นมากนะคะ ไม่ห่วงเครื่องด้วยนะคะ
หนึ่งร้อยค่ะ
อ้าวไม้หาย
แยกน้ำจิ้มนะคะ แยกอ๋อ ของลูกค้าเอา ชุดใหญ่แยกเป็นสองชุดเนาะ นี่แยกน้ำจิ้ม
หมึกกรอบเด้งมากค่ะพี่ มีหกสิบกับหนึ่งร้อยนะคะสองราคานะคะสั่งได้ค่ะ
ค่ะ
หมึกจากระนองนะคะพี่หมึกจากระนองเลยจ้า ระนองนะพี่พูดถูกเนาะ <laughs> หมึกจากระนองนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ระนองค่ะใช่ค่ะ
แหล่งใต้อะ
แม่ป้าไม่จับน้อง
<laughs> หมึกจากระนองนะของแท้นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ขอบคุณค่ะเอาไหมคะ ได้ค่ะ
อืม ส่งตรงมาจากระนองเลยนะคะเนี่ย
โอ้ย
ซื้ออะไรพี่
ลูกมันไปแล้วชุดนึงไงนี่เราก็กับแก้ม
จิ้มสองถ้วย
เขาไม่ขาย เขาไม่ให้ขาย
ตีงานใหญ่ๆยังขายปีนี้
เขาต้องเข้าใจว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าพรุ่งนี้ ตอนนี้ก็ขายแกงคอยผมจะมาตรงนี้
อ๋อพี่พี่มาแทนเนาะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วพี่เขาไปนู่น
ใช่ครับ
โอเคค่ะมีแก่งคอยด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะใครไปลอยที่แก่งคอยก็อย่าลืมอุดหนุนด้วยนะคะ
หมึกสายค่ะ หมึกสายหมึกวาย
เอาไหมนาย
อืมคือน้ำจิ้มคือหอมมะนาวมากนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ขอยังนี่
กินเนี่ย อุ้ยหิว
อันนี้คือรอรอคิวหมึกหมึกนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ งานเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะท่านผู้ชม หมึกดุ๊กดิ๊กนะคะ
ตัวเท่าไหร่
หาไม่ยากนะคือหน้าธนาคารกรุงไทย มีที่เดียวด้วยเนาะ
ค่ะ
อ่าใช่นะคะนี่นะคะหน้าธนาคารกรุงไทยนะคะท่านผู้ชม อยู่ข้างหน้าเลยนะ โอ้ลูกค้ารอคิวแบบไม่หวัดไม่ไหวนะคะวันนี้เอามาห้าสิบโลนะคะ สายแซ่บนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะเนี่ย หมึกดุ๊กดิ๊กนะคะ
น้องชิ้นเล็กบอก เออชุดใหญ่นะ
เด้งดึงน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ
อุ้ย
อ้าวไปแล้วเนาะ
ไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวให้ใหม่
มันน่าจะยังไม่ตาย
ใช่ค่ะกระโดดได้
น้ำจิ้มน้อยไป เขาบอกน้ำจิ้มน้อยคุณยาย
น้ำจิ้มน้อยเหรอลูก
บอกน้ำจิ้มน้อย
กินเค็ม
หนูกินเผ็ดได้เหรอลูก คุณจากคุณตานะคุณตากินเผ็ดไม่ได้เลย
อันนี้ชุดเล็กหกสิบแล้วพี่เนาะ
ใช่ค่ะหกสิบค่ะ
แยกน้ำจิ้มได้ด้วยนะคะท่านผู้ชม
สามร้อยสี่สิบ
เป็นหมึกจากระนองนะคะท่านผู้ชม ต้องหนูเอาผักเยอะ
ได้จ้ะ
สั่งได้เลยจ้าเอาชุดเท่าไหร่สั่งได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานหมึกดุ๊กดิ๊กนะคะท่านผู้ชมนะคะน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะก็สามารถมาได้เลยนะที่งานลอยกระทงนะคะที่ว่าการอำเภอนะคะ อ่าศาลา ศาลหลักเมืองเนาะพี่เนาะศาลหลักเมืองนะ งานยังเหลืออีกหนึ่งวันนะคะท่านผู้ชมนะคะ ขอสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ